มาทำกับจี้มาได้แก่รุ่นครับ สิงห์ผยองจะได้หนึ่งเต็มแล้วครับวันนี้ ลวงออกมาจากกรุงตุ้มเหล็กหัวยาวนะ เอาโอเคครับผม นี่ลบปัญญาเก็บจะเลยแล้วนะครับ ลบปัญญาเก็บจะเลยแล้ว ไม่ เพิ่งลบมาจากเก็บจะเลยนะครับ ถอยครับคุณผู้ชม ตัวเมียกูตักตายเลย เหนื่อยมากว่างอีได้ครับวันนี้ ตีกัน ไล่ตีโดยติดครุ่น แต่ก็ไม่ทำให้ผิดหวัง นี่กลองที่ซ้ำ ไข่น้อย แล้วครับ สิงห์ผยองครับเมียมาดำ คอยติดตามลูกนะครับนี่กลองที่ซ้ำไข่น้อยเนี่ย พึ่งลบจากเก็บจะเลยถ้าสักร้อนๆครับนี่พึ่งพ้นกาวกรุง โจเมียลงไปตารางนะครับเมียลงตามไป เมียตามไปกับตะมันเป็นตี้เลยเดียว วับ หลวงคอเมียหลวงคอก่อน ให้เมียกินข้าวในคอก่อน ทิ้งไปย่อง ในกับตะมัน ต้มกรุงลายลายนี่ของผม ไม่รู้วีออกกับเพื่อนเขาไหม โอเคเรียบร้อยไปดอกนึงไก่ซิงใบย่องกับเมียมาดำนะครับ มาแล้วครับ สองหน่วยเล็ก ของกดลำปำนะครับสองหน่วยนี้ มีเสือทั้งสองหน่วยครับผม รอลุ้นลูกครับ